สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มิปอสบายดีค่ะเพื่อนๆสบายดีกันไหมคะเพื่อนๆ วันนี้มิปอกับคุณพ่อฝรั่งจะพาเพื่อนๆมาทำบุญที่วัดอโศการามค่ะทุกคนก่อนที่มิปอจะถึงที่วัดมิปอได้จอดรถแล้วก็ซื้อน้ำเพื่อที่จะนำมาถวายโรงครัวก่อนที่จะเข้าไปทำบุญค่ะทุกคนแม่ชีก็ให้คำแนะนำกับมิปอว่าให้นำน้ำสะอาดที่ตัวเองนำมาถวายไปกรวดน้ำค่ะทุกคนใจจริงๆมิปอไม่อยากกรวดค่ะทุกคนเพราะว่าเสียดายน้ำดื่มน้ำสะอาดค่ะแต่ในเมื่อแม่ชีบอกอ่ะก็เอานะถือแบบว่าเป็นการที่เรานำน้ำไปรดต้นไม้ละกันค่ะทุกคนเหตุผลที่มิปอเลือกที่จะถวายโรงครัวก่อนที่จะนำมาถวายพระสงฆ์เพราะว่ามิปอมากับคุณพ่อค่ะทุกคน คุณพ่อเขาก็ยังไม่เข้าใจในการถวายของหรือถวายสิ่งต่างๆแก่พระสงฆ์ค่ะทุกคน มิปอเองก็เคยอธิบายบอกคุณพ่อแล้ว แต่ว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะทุกคน โดยปกติมิปอก็เป็นคนใจบุญเจ้าทำบุญอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นกังวลว่าเราจะหมดบุญเก่าแล้วเราไม่ได้เติมบุญใหม่ค่ะทุกคนสบายใจได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าตัวเรามั่นใจว่าเราทำอะไรเรารู้อยู่ในใจเราค่ะทุกคนสถูปเจดีย์ที่มองเห็นอยู่เบื้องหน้าก็คือเจดีย์สีขาวมิปอเองก็ยังไม่เคยได้เข้าไปด้านในเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามาทีไรก็เวลาช่างจำกัดเหลือเกินค่ะทุกคน พาคุณพ่อมานั่งสมาธิแล้วก็มิปอก็เดินรอบๆบริเวณศาลาการประเรียนด้านบนแล้วก็ชำเลืองดูคุณพ่อขณะที่เขานั่งสมาธิค่ะเพื่อนๆขณะที่เขานั่งสมาธินะ บางทีได้แค่ สิบ นาที สิบห้า นาทีค่ะเพื่อนๆ เสียงนกร้องก็ไม่ได้ เสียงคนพูดก็ไม่ได้ เขาก็อยากจะขยับตัวแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามิปอส่วนใหญ่จะพาคุณพ่อนั่งสมาธิอยู่ในห้องแล้วก็เปิดแอร์เย็นๆ แล้วก็เปิดดนตรีสบายๆ คุณพ่อมักจะเข้าใจว่าการนั่งสมาธิต้องนั่งอยู่ในที่สงบสงบแต่สำหรับมิปอแล้ว การนั่งอยู่ในที่สงบเหมือนมันเป็นการเริ่มต้น แต่ถ้าเมื่อใดที่เราออกมาด้านนอก นั่นก็หมายความว่าเราทำสมาธิมาได้ระดับหนึ่งแล้ว ในความคิดของมิปอนะคะทุกคน เมื่อเราเจอเหตุการณ์สถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อน รถติดฝนตก หรือใครมาสะกิดใจเราให้เรามีความรู้สึกแบบอยากจะมีปฏิกิริยาตอบ ตอบโต้ค่ะ ขออภัยค่ะ เราจะควบคุมอารมณ์เราได้มากแค่ไหน นี่คือสิ่งที่มิปอพยายามค่อยๆปฏิบัติมา ก็อย่างที่เคยบอกกันหลายๆคลิปที่ผ่านมา มิปอเป็นคุณแม่สายเฟี้ยว เป็นคุณแม่เจ้าอารมณ์ขี้โมโหค่ะทุกคน เมื่อเราอายุมากขึ้น เราจะมองหาความสงบให้กับชีวิตค่ะเพื่อนๆ อ๋อลืมเล่าเรื่องก่อนที่จะมาถึงวัดเลยทุกคน ก่อนที่จะมาถึงวัดเสร็จปุ๊บ มิปอก็จอดรถเพื่อที่จะซื้อน้ำ เพื่อที่จะนำมาถวายที่วัดจะเป็นถวายกับพระสงฆ์ก็ได้ หรือโรงครัวก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ทีนี้จะปัญหาของมิปอก็คือมิปอขับรถ มิปอวานให้คุณพ่อออกไปซื้อน้ำให้มิปอ แล้วคุณพ่อเขาก็ชักสีหน้าถามมิปอว่าอะที่วัดไม่มีน้ำดื่มหรือยังไง ทำไมจะต้องซื้อน้ำไปที่วัดแพ็คใหญ่ๆโตๆจะต้องหอบหิ้วไปแบบเนี้ย แต่ว่ามิปอก็บอกแล้วว่าเราสามารถที่จะนำไปทำบุญได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ คุณพ่อเองก็เคยดื่มกาแฟที่วัดนี้เหมือนกัน บางทีอ่ะเรามาเดินแล้วก็ทำสมาธินาน แล้วก็อยากดื่มกาแฟทีนี้ มองหาร้านกาแฟไม่มี ฉะนั้นโรงครัวก็เลยเป็นทางออกที่ดีที่สุดค่ะทุกคน เพราะว่าวัดเนี้ยนอกจากจะมี อ่า ญาติโยมจะมีอ่า ชาวบ้านมาจะมีผู้คนมาปฏิบัติธรรมแล้วก็ยังมี ให้ทานด้วยนะ โรงครัวเราสามารถที่จะ สมทบปัจจัยเพื่อที่จะเป็นอาหารเป็นน้ำดื่มให้กับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมได้นะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ทีเนี้ยไม่ยอมเห็นม้าน้ำนี่ก็มีด้านบนก็มีวางไว้ได้ตลอดเลยทุกคนสามารถที่จะหยิบดื่มได้เลย แล้วก็พัดลมต่างๆที่เรามองเห็นเยอะมากเลย เมื่อเรามาวัดนี้ไม่ต้องกลัวว่าเราจะร้อนค่ะทุกคนเห็นไหมพัดลมเยอะสุดๆก็เป็นพัดลมที่ผู้ใจบุญนำมาถวายค่ะทุกคนเราสามารถที่จะสลักชื่อเราไว้ในพัดลมหรือสิ่งของที่เรานำมาถวายได้ตามใจเราเลยค่ะทุกคน อยากจะสลักชื่อเขียนชื่อลงไปก็ได้ ไม่เขียนลงไปก็ได้ค่ะทุกคน แล้วแต่ตามสะดวกใจของเพื่อนๆค่ะทุกคน แล้วก็ห้องน้ำห้องท่าที่นี่ก็สะอาดมากๆเลยเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้มิปอก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการเราเพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆสวัสดี